สวัสดีครับคุณแม่
ครับ
ผมนี่ความสวัสดีครับเดี๋ยวมากสิเด้อครับเด้อเห็นพี่เห็นน้องเพื่อนได้อยู่ได้กินนะครับ ครับผมเอาให้แม่แกอยู่ดีสำบายเด้อ ไปฟังเทศน์ได้พ่อแทงทองคำเด้อแม่เด้อ ไปฟังทำให้พ่อนี่มานี่แก้ว นี่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยามาหาพี่ห้าน้องนะครับมื้อนี้ทางสนามเจ้าของสนามเพิ่น มีจิตใจใสศรัทธาเพิ่นก็จะได้เลี้ยงแนวอยู่แนวกินคุณพ่อในห้อยคุณแม่ในห้อยนะครับมื้อนี้เลี้ยงฟรีนะแม่นบ่ เพิ่นเลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรีเห็นบ่ครับผม ฟรีครับผมเอ่อครับก็ขอให้เจ้าของสนามหรือว่าผู้ทำการทำงานโยสนามบ้านน้องแก่ชมพู่บัวอำเภอเมืองจังหวัดเองนี่ก็ โยเย็นเป็นสุขเนาะ ร่ำรวยถึงเลขถึงหวยร่ำรวยลอตเตอรี่ เพิ่นมีจิตมีใจเพิ่นเลี้ยงนะอยู่เนื้อกินครับมื้อนี้เนาะเป็นยังไงแซ่บบ่พอ โอ้เอาเพิ่นเลี้ยงลาบขมต้มแซ่บ ต้มหยังแน่ล่ะพ่อนี่ ของหวานก็มี นี่แหละ เพิ่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะถือว่าดี กระทั่งนายห้อยคุณพ่อนายห้อยคุณแม่นายห้อยคุณพ่อคุณแม่ผู้ไปมาผู้ซื้อผู้ขายเนาะก็ขอบุญขอบคุณเจ้าของสนามเนาะครับเจ้าของสนาม ครับผม นี่ครับคนใจดีใจงามครับคนนี้
นะคะ
ครับผม
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ครับขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนก็สนใจปองเด้อพี่น้องเด้ออย่าได้เงินและทองไหลลังมากคือน้ำโภชนั่งเขาไหลมากคือน้ำทาฝูงเงินตาดอกบาทแบ่งให้ไหลเข่าสู้กระเป๋าเด้อเครื่องผู้ซื้อผู้ขาย เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปไทยให้ต่อเนื่องนะครับผมหาตะกล้วยตัวดีๆงามให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม ยังไปหาพี่น้องสวัสดีครับคุณนาผู้หญิงครับสวัสดีครับได้มาจากตัวครับวันนี้ ตัวเดียว แม่แยกลูกบอกให้ยังไง แม่แยกลูกท้องไปนอนนี่ โอ้ท้องในเดือนกลัว อ่าท้องในเดือนกลัว นี่ครับกล้วยตัวนี้สูงเท่าใดได้วัดบ้างไปครับ ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับนี่ร้อยสามสิบห้ากล้วยแม่ประกันตำหนิบ่นอ ประกันเนาะครับ กล้วยไม่ลูกมาแล้วตัวเนาะ แยกลูกไป นี่ครับ กกหางไงหางงามใส่เลยครับกล้วยตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าบวกพอแล้วครับเบื้องแล้วก็ได้ เอาลูกสองข้าทองเนาะลูกแรกแยกไปแล้วนี่ลูกสองข้าทอง เปิดไปเท่าไหร่ครับราคา เท่าไหร่ก็ สามหมื่นห้าพันนาะครับผมนี่ควายตัวนี้แล้วยังไปเบื้องขนาดจะน้อยเดียว เอฟ ซี ว่าบ่าวสุริยะไทยบ่ให้เบื้องทัวเนาะครับกะโหลกดีในสายตาดีตาติดผีเสื้อหรือว่าแม่กระเบียจะน้อยครับนี่อ่องข้อดี เขาออกใส่เลยครับควายตัวนี้ เอาหูแล้วเนาะว่าราคาว่างหัน ต่อรองได้ส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลครับผม ร้อยโลเนาะเอาฝากเบอร์ต่อพี่น้องเพิ่นจะได้โทรมาหา ศูนย์แปดแปด หกสามหกสอง ห้าสามแปดจากห้อยหยังครับผม ยะโสธรนะครับเอาร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีสิทธิสุขพ่อสองพ่อเลยหกสิบเจ็ดร่ำรวยร้อยล้านพระล้านนะครับผมสุขสุขมันมันครับเอาพี่น้องโทรศัพท์เข้ามานะครับโทรศัพท์ว่าท่านนี่ครับขั้วตัวนี้ถือว่าใส่ได้ครับผม ยางเลาะคือเก่าแหละครับบ่าวสุริยาผ้าเลาะมานี่ ธรรมดาช่องบ่าวสุริยาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ่าวสุริยา channel นะครับแต่ว่าบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องเลาะสนามควายนะครับพี่น้องบ่ได้มากก็ถือว่ามาบ่าวสุริยาสิพาไปเบิ่งครับบ่ว่าสิควายน้อยควายใหญ่ ควายทองควาย เอ่อข้อมาทั้งแม่ทั้งลูกก็สิไปถามให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปตามวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาหลายปานนี้ครับมื้อนี้
มานี่แหละครับอันสองอันสอง
โอ้สองอันสองนางแม่ตัวนี้มันบ่นี่
เมียครับเมียท้อง
โอ้สูงเท่าไหร่ถามนะครับผมนี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดี สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ ท้องไปเนาะ
ท้องนะครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับผมนี่ หลายเดือนแล้วเนาะ เอาหูบ่ครับว่าท้องตัวใดครับผม
งูอยู่ครับท้องงูอันอยู่เฮียนนะครับ
อยู่เฮียนหมูตัวใหญ่ๆบ่ หมูตัวเถิกใหญ่ๆครับผมนี่นี่ครับควายตัวนี้ก้นดีก้นสูงกกหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงครับควายตัวนี้ ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดี เป็นตะกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ
โอ้ยบ่กินบ่กินกาแฟดิ
บ่กินกาแฟบ่กินหญ้า <laughs> เอิกบักข้าวดีตีนเรียบใส่ได้เนาะเอาบ่นี่อันเปิดไว้ที่
ตัวเดียวบ่ครับ
เออตัวเดียวนี่ละ
เปิดเดียวที่ห้าหมื่นครับ
หาหมื่นหาต่อรองกันได้เนาะ ต่อรองกันได้เอาครับเพื่อตัวนี้พี่น้องสนใจสนใจโทรศัพท์เขามาใส่แล้วไอ้ตัวหนึ่ง
ลูกเพิ่น
โอ้ลูกตีนี่เอาลูกมาตี เออเอาเป็นว่าลูกแต่ว่าเปิดตัวเดียวเนาะแยกแม่ไปเอาฝากเบอร์ซะยาย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ฮะ
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งจากห้อยยังครับผม
ครับ
ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะโศกหมาลำเรือเศรษฐีบางมีสีสุดนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเขามานะครับนี่กล้วยนี่ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับผม ตาแต้มแจ่มจ้ำโทษสาบท่านนี่ครับผม ครับเลาะเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับผมเลาะเบิ้งไปเรื่อยๆหาพี่หาน้อง นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้รู้สึกว่า เปลี่ยนเนี่ยจังน้อยครับหมายถึงว่ามื้อนี้ควายมาบ่หลายแต่ว่างัวมาหลายครับผมงัวหลายครับ มาหลาย นี่ครับเอา พี่น้องสนจิตสนใจ อยากให้บ่าวสุริยาไปเปิดราคาควายก็เอิ้นโทรมาเลยครับเด้อ ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวยางเขามาเบิ้งโซนนี่นะครับผมทางโซนนี่นะครับผมยางเรามาหาพี่หาน้องจังน้อย สวัสดีไอ้ ได้มาหลายปานใดมื้อนี่ สองตัวอันนี้ติครับตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้
แม่ลูกครับ
แม่ลูกติโอ้นี่ตัวแม่สาว
นี่แม่สาวนะแม่ลูก
อันนี้แม่ลูกเอาถามแม่สาวนะครับนี่เป็นควายแม่สาวนี่เปิดไปเท่าไหร่เนาะครับผมนี่ สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับสิบเจ็ดห้าร้อยก็หมายถึงว่าหมื่นเจ็ดห้าร้อย นี่ครับควายบ่แพงครับช่วงระยะนี้ บ่บ่แพงเลยยังบ่แรงยังต่อรองอีกเนาะยังต่อรองเลยอีกแม่สาวน้อย สูงประมาณร้อยยี่สิบ ฮอดยี่สิบห้าบ่น้องสูงไหม ประมาณน่ะเนาะ เอาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับผมต่อรองได้เนาะ อนุญาตเดี๋ยวครับนั่นนี่แม่หนึ่งครับ อ่าครับเอาสวัสดีลูกหลา โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันเสาร์บักหลาอยู่ทางไหนลูกหลา จังหวัด
บอระบือ
บ่ออำเภอบอระเบือจังหวัดมหาสารคามเนาะ บักหลามาขายควายเบิ่งกันพ่อใหญ่บ่น่ะนี่ติแม่ แม่ ลูกแม่ให้ลูกผัวครับนี่ ลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้โจงเลยนี่โผล่เนาะ <laughs> เออ โอ้งามเปิดไปเท่าไดลูกหลานหูบ่สี่สิบห้าเนาะเออ เพิ่นบอกเลขสี่สิบเก้าสิซื้อน้ำอยู่เด้อกับสี่สิบห้าซื้อน้ำอยู่เอา เปิดไปสี่สิบห้าราคาต่อรองกันเลยเนาะพอเนาะนี่ครับควายงามมึงยามไปเบิ่งทางโอ้ตาแต้มไหมลูกเนาะ ลูกคือยังทางบุกทางสายยังเนาะ
ลูกลูกลูกเก้าเจริญครับ
ก็เจริญเนาะครับมีใบมีหลอดนะครับผมนี่ครับ นี่ครับลูก เปิดที่สี่หาต่อรองกันไหนเอาบัดนี้ให้พี่น้องสนใจสนใจพลจิตโทรมาฝากเบอร์นะครับผม
เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
ครับห้าเก้าหนึ่งแปดครับ
ห้าเก้าหนึ่งแปดจากคุณพลอยยังครับผม
อ่าเพื่อนน้องครับ
ทางจังหวัด
สารคาม
มหาสารคามร่ำรวยเศรษฐีปีใหม่นะครับผมสวัสดีครับส่งส่งมันหมายนะครับผมพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเข้ามาเด้อครับโทษสาบ่ท่านนี่เนาะครับผม ยางไปต่อเนื่องครับเนี่ยอาอีพอสวัสดีครับพ่อ ได้มาจากโตครับหมอนี่
สามตัวมานี่ไม่ว่าหรอก
สาม หนึ่ง
ของแท้
แม่ให้ผู้นี่
ผู้ผู้
ผู้ นี่กะ
ผู้แม่
แม่อันนั้นก็แม่
แม่แม่แม่
เออเอา แม่แม่แม่นแม่ลูกบ่นี่
แม่
แม่ลูกแม่ลูกเปิดเท่าไหร่พอ
ห้าหมื่น
หามันเซื่อๆเนี่ย
แม่น
เกินก็บ่เอา
เกินเขาเอา
มีแต่สิลดให้
ที่รถให้
โทรมาต่อรองมันบ่
ต่อร่องไหนคือเขาหาหมื่น
เอา สูงประมาณร้อย
ได้ซื้อเลย
แม่นี่สูงร้อยสามเจ็ดหอดบ่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ขาดร้อยสี่สิบให้ซื้อ
ให้ซื้อ
เออ
ตาแต้มแจ่มจำตัวนี้เอา
ตะกี้เขาก็ซื้อเป็นแสนนะพวกผมนี่
ตะกี้มันแสนแปดผู้นี่
โอ้ยแสนกว่าไปไกล
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วป่ะนี่แม่ลูกห้าหมื่น
ขาย
ขาย
บ่เอาไว้
โทรมาปุ๊บไปส่งปั๊บ
โทรมาปุ๊บส่งปั๊บ
ถือใจส่งฟรีได้จักกิโลพอ
ร้อยกิโล
ร้อยกิโลเกินนั่นยังค่อยคุยกันเนาะ
คุยกัน
บ่ถือกันนี่โอ้ยเลี้ยงลาบขมต้มแซ่บคนนี้มันบ่
เออ
เอาควายเถอะตัวนี้เปิดเท่าไหร่พอนี่
เปิดหมื่นสี่
หมื่นสี่
เออ
หมื่นสี่กับหมื่นสี่ซื้อ
ซื้อซื้อ
บ่เกินมีตลอด
มีตลอด
พอเอาเพิ่นสิได้โทรศัพท์มาฝากเบอร์ให้เพิ่นเนี่ย
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์สามตัว
ศูนย์สามตัว
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สามหนึ่งเจ็ด
สาม มหนึ่งเจ็ดจากคุณพ่อยังครับผม
ห้อยหวานโพไซ
ห้อยวัดโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
แมนแมนแมน
โศกไส้บารมีมั่งมีสีสุขร้อยล้านพันล้านในปีใหม่นะพ่อเด้อ
ขายนะแม่มื้อนี้
ครับผมโชคหมานครับผมมวลมวลปีใหม่ครับพี่น้อง สนจิตสนใจโทษทักเข้ามาเด้อครับคุณพ่อเป็นยินดีไปส่งทันทีเนาะครับผม
ร้อยกิโลส่งพี่
ครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยังเลาะคือเก่าแล้วครับพี่น้องปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับวันนี้วันที่สามสิบตรงกับวันเสาร์พศสองพันหกสิบหกนะครับผมอ่ะเลาะไปหาพี่หาน้องคือเก่านะครับ มาทางโซนนี้นะครับพี่น้องนะนี่ยังไปหาพี่น้องจะเข้ามัน คนพ่อนายห้อยคนแม่นายห้อยก็หลาย คนซื้อกับเขามาค่อนข้างกำลังเริ่มหลายครับคนซื้อนี่ครับ นี่ครับเลาะเบิ้งซะก่อนเลาะเบิ้งควาย เนี่ยอายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้มาจากตัวครับมื่อนี้
มาพ่ม
พ่อมีเอาโหคือยังไงแต่สูงเท่าไดแม่นั่น
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสามแม่ลูกของตัวใดคือยังงามถึงไหมนี่ลูกของตัวใดนี่
ตัวนี้ลูกลำซ้ำครับ
ลำซ้ำแมันบ่แม่ลูกมันบ่ครับนี่
ครับ
แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
ป้าโศกหมานตัวนี้ บ่าวสุริยะเดี๋ยวมาพ่อขั้วยงามไหม ลูกแม่แม่กับแม่ลูกกับแม่เนาะ แม่ลูกคู่นี้นั่นท้องไปครับแม่
ครับได้เดือนกว่าครับ
เดือนกลัวยังบ่ทันได้ผ่านการตรวจเนาะเอาไปรุ่นเอาเนาะ
ครับ
นี่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำครับ เขาวงวงกว้างดี เอิกบักเผาใหญ่ตีนเล็บใส่ได้เนาะย่ายเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับครับเบิ้งไกลๆครับ เอฟ ซี พี่น้องเฮา นี่ครับสูง เอาเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
เปิดได้แสนเอ็ดครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับ
เกินนั่นบ่เอา
ครับ
มีแต่ต่อรองได้คุยกันได้
ครับ
ถือใจก็ไปส่งให้ฟรีได้
ครับผม
ส่งฟรีจากกิโลครับผม
ตรงที่ร้อยโล
ร้อยกิโลใกล้ไกลยังค่อยคุยกันเนาะ
ครับ
เอาป่ะนี่ขอฝากเบอร์ซะครับคุณพี่
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามเก้าเจ็ดแปดจากคุณพ่อยังครับผม
เบี้ยวครับ
ทางจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเจ้าเก้าด้วยเนาะ
เจ้าเก้าครับ
เอาสวัสดีครับส่งไส้บารมีปีใหม่เด้อครับผมส่งโชคมันมันครับผม พี่น้องโทรมาเด้อครับเด้อโทรมาสาบท่านนี่ครับควายงามเนาะครับผม นี่ครับพี่น้องสนามควายบ้านน้องแก่หรือสนามควายชมพูบุตรนะครับผมกสิเลาะหาพี่หาน้องนะครับ นี่ครับเพิ่นไปกำลังต่อรอง สงสัยเพิ่นที่ สนจิตสนใจเพิ่นที่ต่อรองราคากันอยู่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะยังมาหาไหมนะครับผมยังมาหาไหม เอายังเลาะมาทางนี้ก่อนครับผม ยังมาหาคุณพ่อคุณแม่ซะก่อน ยายครับผมคุณพ่อสวัสดีครับ พี่พ่อ ให้ถามเนี่ยได้มาหลายปานใด
นี่นี่ได้สามตัว
สามตัว แม่ตีพ่อนี่
เออแม่แม่ลูก
แม่นี่ก็ลูก
แม่แม่ลูก
ลูกผู้ แม่แม่
แม่แม่
เปิดเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
สี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นหกพันต่อรองก็ได้ตัวเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้
ต่อรองก็ได้
ขายจนซื้อได้
คือยังกล้วยทองเนาะแม่เนาะ
ต้องเจ็ดเดือน
เอาท้องเจ็ดเดือนเลี้ยงอีกสามเดือนสิบหามือก็ได้กินน้อง
ครับครับ
หาผักอีเลือดเลยเนาะพ่อเนาะ นี่แม่ท้องเจ็ดเดือน ผสมโตหรือผสมใบหลอดไปเนาะพ่อ
โตไว้ครับ
ราคาพันหนึ่งผสมตัวที่ว่าตัวใหญ่ๆบ่ เพราะนี่สูงสูงร้อยหกสิบเจ็ดสิบเนาะ นี่ครับลูกเปิดไปราคาเท่าไหร่ก็พอ
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกต่อรองกันเลยเนาะพอเนาะ นี่ครับกล้วยงามครับกล้วยนี่ สวยงามใส่ได้ครับกล้วยนี่แม่ลูกลูก
ขายจนซื้อได้
ขายจนซื้อได้จนว่าตกลงกันได้ ว่าถือกันไปส่งฟรีได้ ครับผมใช้พอตัวหนึ่งโอ้นี่นะครับตัวหนึ่ง
นี่มันหกเดือน
ม่านหกเดือนกล้วยแม่
แม่เสียวสองหมื่น
เสียวสองหมื่นเสียวสองหมื่นห้าพัน ต่อรองได้อีกพร้อม ท้องเจ็ดเดือน นี่ครับท้องเจ็ดเดือนครับตาแต้มแก้มจ้ำครับ อ่องข้อดีสูงประมาณร้อยสามสิบสี่สามหาครับกล้วยตัวนี้ เอาเดี๋ยวบ่าวศิริยา อีพอ พอขอขอฝากเบอร์ได้พอ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสองสี่
สองสองสี่
หกหนึ่งเก้าหก
หกหนึ่งเก้าหกจากพ่อยังครับผม
พอพิมพ์มาจากโพนทองครับ
พ่นท้องครับเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อส่งใส่บารมีปีไม่ปีนี้ร้อยล้านพันล้านนะพ่อสวัสดีครับส่งส่งมันมันครับผมพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเข้ามาเด้อครับผม อ่ะเลาะเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเลาะหาหาพี่หาน้อง ไอ้สวัสดีครับ ไอ้ได้มาหลายประเดี๋ยวตัวครับนี่ หลายตัวเอาแม่คู่คู่นี้ก็เนาะแม่นแม่ลูกบ่ไอ้นี่
แม่นครับผม
เออลูกแม่ แม่กับแม่แม่นบ่
แม่นครับ
เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่
สามหมื่นหกพันครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย
ครับผม
เอาก็เปิดบ่แพงเนาะ เปิดบ่แพง ลูกกับแม่แม่กับแม่สามหมื่นหกพันสามหมื่นน้ำต่อรองกันได้
ครับผม
ถือโอถือใจไปส่งฟรีพร้อม
ครับ
ว่าถ้าถือโอถือใจเลี้ยงหอยลาบขมเนาะ
แม่นครับผม
เอาคุ้ยแม่ตัวนี้สามหมื่นหกเนาะแม่ลูกโคนี่ นี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจนะครับนี่ กล้วยลูก อันนี้ก็แม่เนี่ยอายเล่าเดี๋ยวบ้านเสียย่าถามเบอร์ให้แม่ท้องไปเนาะแม่ บ่ท่านท้องเนาะพร้อมที่ผสมเนาะเพราะว่าลูกใหญ่แล้วครับนี่เอาย่าอายฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่
สี่สี่
สามสาม
สามสาม
ห้าหกสาม
ห้าหกสามจากห้อยนะครับผม
ไม่เก่งครับ
ทางจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
เอาร้อยเอ็ดเจ้าเก้าเนาะไอสวัสดีครับส่งโซนมาได้เด้ออ่ะครับพี่น้องทนจิตสนใจโทษทักเขามาเด้อครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับมื้อนี้วันที่สามสิบเลยครับผม มื้อเอ็ดกับสามเอ็ดเนาะ มื้อนี้กับวันที่หนึ่งอ่ะครับผมหาเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนไอ้วัดดีไอ้ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ มานํกันติ นี่กับแม่นเออ เอาแม่โพนี่ ตัวเถิกเปิดเท่าไหร่ครับนี่ สิบเจ็ดสิบเจ็ดต่อรองในเนาะอันแม่เราเท่าไหร่ครับนี่ ตัวละสิบแปดก็ต่อรองกันได้ นี่ก็แม่สาวน้อย สาวน้อยสาวน้อยทั้งสองกับบ่าวนมน้อย มานำกันสิครับพวกหัน เอาขอเบอร์เจ้าเนี่ยมีเบอร์บ่ ศูนย์แปดสอง เจ็ดสองสาม เก้าศูนย์เจ็ดจากห้อยยังครับผม มานำกันมาเนาะเอาโศกไส้บารมีลำด้วยนะครับผมสวัสดีครับโศกโศกมันครับผมไปบ่าวสุริยะรอไปเบื้องข้างในครับผม รอหาพี่หาน้องไปสักก่อนเทั้งของใหญ่เทั้งของน้อย เอ้า พอยเสียงสวัสดีครับ สิดึงไปใส่นั่นน่ะ ไปเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไล่ให้ไป บ่าวสุริยะก็ไล่แต่แนวอื่น ไล่แต่แนวอื่นเข้าห้องมื้อนี้ไล่คุ้ยให้พ่อใหญ่เสียงก่อนมื้อนี้ พี่พอได้ไหมอยากโตพอ
สามตัวครับแม่ลูก
สาม แม่ลูกอนุญาตเด้อพอเด้อแม่ตัวนี้ กับตัวนี้บ่ลูกมัน
นั่นกับแม่ลูกเหมือนกันครับ
โอ้นั่นก็ลูก
ครับ
นี่ก็ลูกโอ้นี่แม่นั่นลูกลูก
ครับ ครับในลูกสองตัว
ไอ้พ่อจะเปิดแบบเป็นแพ็คสามหรือแพ็คสอง
อืมในท้องก็มีครับ
โอ้ท้องแล้วติพ่อ
ครับ
ประมาณหกเดือนนี่ไปพอทอง
บอครับ
บ่เนาะ
ผมก็ทับได้
หัวเต้าทำ
เรียน เสียเสีย
พ่อไอ้พ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับพ่อนี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นหาครับ
เทิงเบิดนี่ดิ
สามตัวเนี่ย
สามตัวเจ็ดหมื่นห้าเหมาเลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
ถืออกถือใจเหมาไปเจ็ดหมื่นห้า
ครับ
กับบ่เพียงนี่เนาะ
บ่เพียง
คันสมัยตะกี้แสนแปดผู้นี้มันบ่
คนเหลว
เอาเปิดไปเจ็ดหมื่นห้านี่ครับลูกลูกสาวลูกแม่ลูกงาม ลูกก็งามครับนี่ใส่ได้ครับกล้วยตัวนี้แม่ก็ใส่ได้อ่างใหญ่ๆแล้วก็ลูกอีกตัวหนึ่งเจ็ดหมื่นห้า โอ้ยอีพอ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่อีพอเปิดขายบ่แพงเนาะ
ครับบ่เพียงครับ
คันจะได้กล้วยถือมาในพญเสียง
เมาน้ำพอเสียงเลยครับต่อร่องก็ได้ครับ
โทษปึ๊บ โทษปึ๊บไปส่งปั๊บ
พ่อไปส่งปรับครับ
ใกล้ไก่ไปส่ง
ไกลไกลไปส่งครับ
ฟรีน้ำเขาเจ้าได้จักกิโลละพอ
ครับพี่ได้ร้อยห้าสิบโลครับ
ร้อยห้าสิบปีไก่พอร้อยยี่สิบเนาะ
แมน
ปีนี้เพิ่มไปอีกสามสิบกิโลเป็นร้อยห้าสิบกิโล เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องพ่อโทรมานะครับพอขอเบอร์ได้พอ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดจากคุณพอ
จากคุณพอเสียงเทวดาสนามกับโทษพระมาภายในมือนี้ครับ
ขันขันมือล้นดิ
ขันเพราะว่ามือรุ่นนี่เขาอาจจะมาเอาขึ้นเพราะว่าพอเสียงบ่ทันได้เสียงเงิน
บ่ได้เสียงเงินเลยมาเมามันบ่
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
สวัสดีครับส่งโซนมานะครับผม เราพระท่านเสียเงินฝากมาได้พี่น้องได้ฝากโทษเขามาครับโทษเขามาเมื่อนี้นะครับเพิ่นไปส่งมื่อนี้ครับผมรอคือเก่าล่ะออกจากพระเยเสียงก็รอหาพี่หาน้องนะครับผมอ่ะสวัสดีครับผม ได้มาหลายครับไปไหนครับมัน สามตัว อ๋อป้ามันก็แต้มเข้าแต่ตาเนาะ ใครมันว่างสิบโลนี่สองทางบ่ต้องไปแย่ภาษาอย่างเนาะตาแต้มเอานั่นก็ลูกติ
แม่ลูกครับ
ลูกแท้ตัวเนาะเพราะมันตาคือกัน มีปากมีดังมีจมูกคือกันตีนเล็บใส่ได้ แม่ลูกคนนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านี่ครับใส่ได้ เอาลูกแม่ติ เพื่อลูกผู้ มันคืองามคือแม่ติ เอาเปิดไปที่สามหมื่นห้า แม่ผ้างามลูกก็งามไก่งามพอขนคดงามพอแตงเนาะครับ เออผลไม้กับบ่ล้นไก่โตนของเพิ่นว่าแม่งามลูกก็งามเอาเปิดราคาเท่าไหร่ก็ว่างัน สามสิบห้าต่อรองกันได้เนาะ ได้มาจากตัวครับสิไปเบิ้ง โอ้นี่แต่ครับตัวหนึ่งอนุญาตได้ครับเด้อ เอาสวัสดีครับผม แม่เฮือผูล่ะนี่ ตัวแม่ งามสาวน้อยแปดเดือนถึงบ่เฮือ ประมาณเนาะเฮือเป็นปีแล้ว แต่ละมางามเนาะก็ว่าเจ็ดแปดเดือนเนาะ เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่
เปิดไว้หมื่นหกพันค่ะ
หมื่นหกพัน ต่อรองก็ได้พร้อม ใกล้ๆก็จะส่งคือเก่าตัวเนาะ เอาควายตัวนี้งามเปิดหนึ่งหมื่นหกพัน สูงประมาณร้อยเท่านี้เนาะ ร้อยยี่เนาะร้อยสิบเก้าเกือบร้อยยี่ เอาฝากเบอร์ซะครับห้อยไปนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งสามจากห้อยยังครับผม
สักว่าปี
ห้อยสักเจ้าเก้าเนาะวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเอารำด้วยเศรษฐีปีใหม่นี้นะครับผมสวัสดีครับส่งส่งมันมานะครับผมพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเขามาเด้อครับเด้อโทษทราบว่าท่านนี่ครับคุ้ยใส่ได้ครับดูดีทุกตัวครับผม หลังจากออกจากห้อยสักแล้วสิยางไปหาห้อยก้อยจะข้าวก่อน อ่ะสวัสดีครับผม หาตั้งแต่โดนตั้งตีหาบนหัวตาพ่อเจ้า หาแม่น่ะเนาะ ได้มาจากตัวครับหมอนี่ สามตัวเอาตัวนี้ก็เนาะ สูงเท่าไหร่ครับผม ร้อยสี่สิบบ่ขาด เบื้องก้นว่ามันล่ำเผาเนาะหางเนาะหางเป็นพุ่มเป็นพ่วงเป็นหางมา ตีนเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้ เอาท้องแล้วบ่ ท้องจักเดือนเนาะ สองเดือนก็แสดงว่าประกันท้องเนาะ โอ้ประกันท้องผสมตัวใดไปเนาะ ผสมเก่าเจริญใบหลอด มีพร้อมเรียบร้อยนะครับ ประกันท้องประกันตำหนิพร้อมเนาะครับผม สูงตัวใดเดวัดเบิ่งไปก่อน <coughs> ร้อยสี่สิบบ่ขาด อาจจะเกินนั่นเนาะ เอาควายตัวนี้ เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
ตัวที่สองในท้องเลย
ฮะ ตัวที่สองในท้องหมายถึงว่าได้ลูกตัวหนึ่งแล้วแล้วมาท้องตัวนี้ก็ไม่ได้ว่าขันออกมาก็เป็นตัวที่สองในท้อง เปิดไปเท่าไหร่ครับผม มาเครือถือแต่ตะกี้แสนแปดเนาะ <laughs> ตะกี้แสนแปดวันนี้เปิดไปเท่าไหร่กันแล้วค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันเปิดถือแล้วบ่แล้วยังต่อได้อีกต่อได้อีกยังไปส่งฟรีให้อีกฟรีจักกิโลก็ ร้อยโลเนาะขันว่างร้อยสามร้อยสี่ก็จะไปส่งฟรีตัวเนาะส่งคือเก่าตาแต้มแจ่มจำครับกล้วยตัวนี้ใส่ได้ครับสูงร้อยสี่สิบบ่ขาดแน่นอนครับท้องแล้วสองเดือนเนาะ แม่นบ่ก็ ท้องสองเดือนประกันท้องพร้อมเรียบร้อยเอาบ่นี่ ใช้ได้บี้บ่ค่อยเนื้อตาตัวนี้พอเนาะ เอาฝากเบอร์ซะห้อย ศูนย์แปดแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์ สองสองศูนย์เก้าบ่าวสุริยะกับจำได้ครับเบอร์นี่ เอา โศกไส้บารมีร่ำรวยเป็นเศรษฐีถูกเลขถูกหวยร่ำรวยลอตเตอรี่ปีใหม่ปีนี้โศกหมานร่ำรวยทักขอบคุณขั้วนะครับผมสวัสดีครับโศกโศกมันมันครับ ออกจากห้อยก้อยแล้วก็ยางเลาะมาหาพี่ห้าน้องครับเบื้องบรรยากาศครับช่วงระยะนี้นี่เบื้องบรรยากาศ ก็เริ่มหลายครับคนซื้อคนขายมาซื้อควายใส่ปีใหม่ นี่ห้อยสอนก็ยังโจงอยู่ นี่มันจูงไปเรื่อยๆจูงไปเรื่อยห้อยสอนเฮา
ครับว่า
เอออยากยางน้ำเจ้าของ หาเจ้าของ จังไรก็ต้องพ่อเจ้าของไม่แน่นอนแหละครับผม เอายางเลาะไปเรื่อยครับ คุณพ่อวะสวัสดีครับ พ่อได้มาหลายปานใดมื้อนี่
ได้มาตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวแม่บ่พ่อ
แม่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งอนุญาตเบิ่งกันเด้อโอ้เดี๋ยวนะตาแต้มเนาะ
ครับผม
อ่องข้อดีปากใหญ่เอิกบอกพร้าวใหญ่นะพ่อเนาะ
เลิกเลิก
ตีนเล็บดีเอ้พ่อได้วัดเบิ่งไปว่าสูงเท่าใด
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ
ห้องบ่ครับแม่นี่ ผ่านรอบหนึ่งครับ
ผ่านรอบหนึ่ง
โตเลย
แสดงว่าโค้มตัวมาเนาะ อืมอนุญาตนะครับผม เปิดไปเท่าไหร่พ่อ สี่สิบหมาเอากับเปิดบ่แพงเนาะบ่เครื่องหอดแสนเนาะ
บ่ครับบ่บ่บ่ได้บ่บุญหลายคือ
นี่ บ่ได้เว้าบ่ได้เปิดสูงกะว่าเปิดให้ต่อเล็กน้อยถือใจก็ได้ไปส่งให้เนาะ
ค่อยลูกคอก
กล้วยลูกคอกคือว่าบ่เคยมาสนามเนาะ
บ่ครับ
เออเอาเปิดไปเท่าไหร่ก็เว้าไม่กันนะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเนาะพ่อ พี่น้องทนจิตทนใจโทษทักออกมานะครับแสดงว่าไขมันท้องลูกสองเนาะ อยู่ในท้อง พ่อฝากเบอร์ให้พี่น้องทราบเพิ่นจะโทรมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ห้า
เจ็ดห้าศูนย์ห้าจากพ่อยังพอ
พ่อหมูครับ
ทางจังหวัด
ร้อยเอ็ด
เอาร้อยเอ็ดเท่านี้พ่อ
ร้อยเอ็ดเนอะ
เอาร่ำรวยเศรษฐีเด้อครับผมปีใหม่สุขๆมันๆครับสวัสดีครับพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเข้ามาเด้อครับเด้อโทษสาบ่ท่านนี่เนาะ ครับผม ครับสุดท้ายนี้บ่าวสุริยะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับอยู่ทางไกลทางไกลต่างต่างประเทศก็ดีคุณพ่อคุณแม่เจ้าของฟาร์มให้คุณพ่อในห้อยคุณแม่ในห้อยนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขในช่วงยามมือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ลำลำรวยๆถูกเลขถูกหวยลำรวยลอตเตอรี่นะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมใจปองปรารถนาเงินทองกำลังมากขึ้นน้ำพ่อจะนั่งเข่าให้ไหลมากขึ้นน้ำทาฟุ้งเงินตาบัตรแบงให้ไหลเข่าสู่กระเป๋านะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวสุริยะขอกราบสวัสดีครับ